Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yo, I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ แล้วก็ วันนี้เรามาทำอะไรดูสีห้องสี เรามาเลือกสีผนังบ้านกันใช่ไหม
เออ
เนี่ย มาอยู่ที่ขายสีนะคะ ก็ไม่ใช่ วันนี้เรามาอยู่ที่คาบาริโยมอเตอร์ อันนี้เรียกห้องอะไร
ห้องเชือด <laughs>
ห้องเชือด ห้องเชือดเงินจากกระเป๋าเรานะคะ วันนี้เราได้เข้ามา config แล้ว เพราะฉะนั้นรถเรานี่ใกล้ได้ยัง
ก็เป็น Final Config
เป็น Final config นะคะ เพราะฉะนั้น
ก็ก่อนขึ้นลายผลิต
ก่อนขึ้นลายผลิต อ่านี้วันนี้เราคอนฟง config เจ็ดเนี่ย นานไหม
ก็เอาเป็นว่าปีนี้ได้แข่ง
ปีนี้ได้ขี่นะคะ ก็คือปีนี้ได้เป็นหนี้นั่นเองค่ะ
อืม
โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ ระหว่างรอ config นะคะ ตามสไตล์เราค่ะ ทุกทีเรามาเราต้องกิน
หนูกินไม่ขึ้น
มามาแย่ง
ก็เดี๋ยวหนูก็มีนี่ปั๊มไม่กินสีนี้
อืมแย่ง
อย่างละครึ่ง
เอาครึ่งเล็กแล้วกัน
เอาก็ได้
บิดครีมครีมจุ่มนม เออไม่ใช่อะอ่ะโอเคป้า อันนี้ก็คือรถของป้านะคะ เดี๋ยวตั้งกล้องให้พี่ๆทุกคนดูนะคะ อ่ะ อันนี้คือสเปคที่เราคุยกันไว้ตอนแรกใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ
อืม เป็นสีแดง
ใช่
ล้อ ล้ออันนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
สีเนี้ยก็เหมือนอย่างนี้หมดอ่ะ
อ๋อ
ก็คืออ่ะเดี๋ยว recap หนึ่งรอบนะคะ ตอนนี้ค่ะสีภายนอกเลือกไว้เป็นสี Rosso Scuderia ค่ะ มีโลโก้ชิวมาด้านข้างตัวรถค่ะ แล้วก็ใส่คาลิปเปอร์เบรกสีเหลืองค่ะ แล้วก็มีในส่วนของ part ตัวคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ ชิ้นแรกจะเป็น front spoiler ด้านหน้าค่ะ ชิ้นที่สองค่ะจะเป็นเอ่อ sill door cover ด้านล่างค่ะ
ค่ะ
ชิ้นที่สามค่ะจะเป็น rear diffuser ด้านหลังค่ะ ชิ้นที่สี่ค่ะจะเป็นบริเวณเอ่อห้อง Engine Bay ค่ะ
โอ้ เปิด auto ค่ะ
ใช่ แล้วก็ตัวชิ้นถัดมาก็จะเป็นตัว filter box ค่ะ ที่อยู่ติดกับ Engine Bay ค่ะ
Filter box คืออันไหนนะคะ
กองอากาศนะ
ตัวเขาจะเป็นท่อกรองอากาศค่ะ
อ๋อ
จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์ไฟเบอร์ครอบด้านในด้านในอีกทีค่ะ แล้วก็ชิ้นที่ หก ค่ะ จะเป็นบริเวณ trunk ด้านหน้าค่ะ รอบๆห้องเก็บของ
เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ทั้งหมดค่ะ ถัดมาค่ะ อันนี้จะเป็นภาพรวมภายนอกนะคะ ที่เรา recap กันมา ส่วนภายในค่ะก็จะมีเลือกไว้ค่ะ interior ภายในเป็นตัวสีดำค่ะ หนังสีดำแล้วก็พรมดำ
อืมเบาะจำได้ Racing Seat
ใช่ เปลี่ยนเบาะเป็น Racing Seat Size L ค่ะ ใส่ออปชันเพิ่มเติมก็คือ Racing Seat Lifter ค่ะ แล้วก็เปลี่ยนตัว
ค่ะ
Safety Belt ค่ะ เป็นสีแดง
อืม
ปักได้เดินด้ายรอบคันค่ะ ที่จะมาขึ้นบริเวณกรอบเบาะกรอบประตูก็จะเป็นสีแดงค่ะ
แดง
แล้วก็มีตัวปักม้าหัวเบาะเป็นสีแดงค่ะ แล้วก็เดินเส้นข้างในตัว Racing Seat เป็นสีแดงค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัว lower dashboard และแผงประตูเป็นหนังสีแดงค่ะ
อืม
ถัดมาจะเป็นตัวในส่วนของ part คาร์บอนไฟเบอร์ภายในค่ะ ชิ้นแรกค่ะจะเป็นตัว defroster ด้านในที่ติดกับแผงกระจกด้านหน้าค่ะ
ค่ะ
ชิ้นที่สองค่ะจะเป็นพวงมาลัยคาร์บอนไฟเบอร์ที่มาพร้อม
ไฟ แอล อี ดี สิบ แอล อี ดี
แอล อี ดี ค่ะ แล้วก็ paddle shift ค่ะ
อืม
ตัวถัดมาค่ะจะเป็นตัวคอนโซลด้านหลังพวงมาลัยค่ะ
เป็นคาร์บอนไฟเบอร์
ใช่ ตัวคาร์บอนไฟเบอร์ตัวที่ สี่ ค่ะ จะเป็นกรอบบริเวณตัว passenger display ค่ะ ชิ้นที่ ห้า จะเป็นตัว
คอนโซลกลาง
คอนโซลตรงกลางค่ะ ชิ้นที่ หก ก็จะเป็นกรอบกุญแจคาร์บอนไฟเบอร์ค่ะ
อ่า
อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Interior ค่ะ part ถัดมาจะเป็น part ของ Equipment ค่ะ ติดรถ ชิ้นแรกค่ะ ก็จะเป็นตัวตรวจจับ Blind Spot Back Radar ค่ะ ที่จะขึ้นโชว์บริเวณกระจกด้านข้าง
อ๋อ
ทั้งสองข้างค่ะ แล้วก็ชิ้นที่สองค่ะ จะเป็นตัวกระจกมองหลังตัดแสง ก็คือกระจกภายใน หนึ่ง ชิ้น แล้วก็กระจกด้านนอก สอง ชิ้นค่ะ
ค่ะ
ชิ้นที่ สาม ค่ะ ก็คือ Front Parking Sensor ที่เป็นสัญญาณเตือนเวลาที่ใช้หน้าเข้าจอดค่ะ ชิ้นที่ สี่ ค่ะ จะเป็นตัว Rear Parking Sensor ก็คือเป็นกล้องถอยหลังค่ะ แล้วก็จะมีในส่วนของ Front Suspension Lifter ยกหน้ารถค่ะ กับมาคู่กันกับตัว Adaptive Headlight System ก็เป็นไฟหน้าปรับขึ้นลงอัตโนมัติ
เป็นได้ปรับขึ้นลงค่ะ
แล้วก็มีตัว Apple CarPlay ค่ะ
อืม
เครื่องเสียง Hi-Fi System แล้วก็ตัว Smartphone Wireless Charger ค่ะ
อ่า สมาร์ทโฟนเนี่ยไม่ได้ใช้แน่นอน <laughs> อ่ะ
<laughs> ติดเผื่อไว้ค่ะ
ก็ถือว่าก็
ติดตรงไหนไหมเฮีย
ก็โอเคนะก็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 คำครบอะนะ
โอ้โห ครบเนาะ
เออ
เหลืออะไร เหลือตังค์
เออนั่นสิ
มีใครปล่อยกู้ไหมคะ
<laughs>
ติดต่อมาได้นะคะที่ LINE at at T K Racing
เดี๋ยวนะ สีเนี่ยแต่วันนั้นจริงๆเนี่ยถามว่าสีเนี่ยชอบสีคันเทสได้
อ่าสีคัน
โอ้โห
test drive ก็จะเป็นสีนี้ค่ะสีเทาค่ะ
ไม่ใช่เออเนี่ย
เทาเหลืองไม่ใช่เหรอ
เออ
ใช่
แต่วันนั้นรู้สึกว่าต้องเพิ่มตังค์ใช่ไหม
ณตอนนั้นวันนั้นยังไม่ชัวร์ครับเพิ่มอ่ะก็เลยบอกว่าเพิ่มตังค์ครับนะ
ไม่
แต่วันเนี้ย
วันนี้เราก็เป็นสีที่ไม่เสียตังค์
ใช่ค่ะไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
จริงป่ะ
เพิ่มเติม
จริงครับ
อ่า
ไหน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 ผมขอขอลองสีนี้หน่อยได้ไหม
ต้อง ลองดู
อ่าเรามีการเปลี่ยนแปลงนะมีการเปลี่ยนสี โอ้โห
หล่อเลยค่ะสีนี้
หล่อเลยไหม
สวยมากครับนะ
ใช่
ถ้าเป็นล้อดำล่ะ
สวยมากครับ เพราะอะไรไม่เหมือน
สวย
นั่นเป็นล้อดำ
คนอื่น
ถูกใช่
ค่ะ
อ่า เราต้อง unique ใช่ไหม
อะไรนะคะ
อืม
เหมือนคนอื่นมันก็จะเฉยๆนะ
ใช่
ใช่ เพราะอะไร
โอ้โห
มันก็คือมันมันมันก็เหมือนคนอื่น
ล้อดำนี่หล่อมากเลยนะ
ล้อนี่เสียตังค์เพิ่มไหมคะ หน้าตาไม่เหมือนเดิม
เสียค่ะ
นั้นเอาอันเดิมพ่นสีไม่ได้เหรอคะ
อ่ะใส่ไปก่อนใส่ไปก่อนไม่เป็นไร
ใส่ไว้ก่อนดีไหมคะ
เดี๋ยวค่อยเดี๋ยวป้าเคลียร์เอง
<laughs>
แล้วคราวนี้เดี๋ยวภายในเนี่ยจากที่เขาตัดเป็นสีแดงเนี่ยก็เปลี่ยนเป็น
อ่าแล้วก็
โอ้ถ้า
สีเหลือง
ต้องปรับภายในด้วย
ภายในไม่เปลี่ยนจากสีแดงนี่แมคโดนัลล์เลยนะ
ก็คือในส่วนของชิ้นแรกค่ะตัว Safety Belt ค่ะเราก็เปลี่ยนเป็นสีเหลืองค่ะ
อ่า
นี่ฮะต้องแนะนำนะว่าสีเหลืองสวยใช่
ไหนขอดูหน่อย อันนี้คือสีภายในใช่ไหม
อ่า
ใช่
หนังไม่ไหน
โอ้โห นี่เหมือนเราตัดชุดสูทเลยเนาะ
อันนี้ไง
ใช่ครับคล้ายๆกันนะน้องน้อง
อือหือไหนขอดู อันนี้คือสีเบาะหนังเบาะใช่ไหมคะ
สีเหลือง
ใช่ครับน้องแจมซึ่ง
สีที่ตัดไงกับพวกเบลอะไรเนี่ยข้างประตู
ถ้าถ้าอยู่ในแดดนะครับน้องแจมจะสวยมากต้องบอกก่อนว่า
นี่ลองไปดูกระแดดข้างนอก
อันยืมกลับบ้านไปหน่อยนะ อ่างาม
<laughs>
อืม
เนาะ
สวย
เนี่ยค่ะ
คล้ายๆรถ test drive ที่หนูบอกใช่ไหม ที่หนูบอกมาตั้งแต่ตอนไปไปทริปว่าเราชอบสีเหลือง
นี่ดูภายในภายในเหลืองตัดดำ stitching เหลืองม้าเหลือง
เบ ลเหลือง
inner detail ตรงกลางเบาะเหลือง
กุญแจเหลือง
ถูกต้องโลโก้ชี
perfect
โลโก้ชิ
perfect ค่ะ
สวยมาก
วเหลือง
โลโก้ชิวข้างนอกเหลืองด้วย
โอ้ใช่
ตอนนี้ที่มา config ทั้งหมดคันไหนสวยสุด
อืม
คันที่ใส่เยอะ
<laughs>
คันนี้ก็สวยสิ
อ๋อ แล้วคัน
คันนี้ก็สวยคันนี้สวยคันนี้
อืม
สวยคันนี้คันนี้ยังไม่มีใครทำสไตล์นี้ค่ะ
สวยเลยคันนี้บอกสวย
อืม
จะบอกว่าเป็นคันแรกที่ไม่มีใครทำแบบนี้มาก่อน
อ้าว ก็แค่
ต้องบอกว่าณ
ก็แค่ไม่เอาสีชาวบ้านก็
ณณณแถมจะบอกณณแถมมีไลฟ์สไตล์ของตัวเองดังนั้นผมว่าไอ้เนี้ยเป็นอะไรที่
คือมองอย่างเงี้ยแล้วเหมือนแล้วนึกถึงอะไรรู้ไหมไอ้ Koenigsegg Gemera
มันได้ขนาดนั้นนะ
Gemera ก็จะภายในก็จะเหลืองมันอย่างเงี้ยเห็นไหมตัวรถก็จะ
อ
อ๋อ
สีเนี้ย
ืม
อันนี้ก็คือเป็นก๊อปก๊อปหน่อยแต่เป็นม้าอะไรเงี้ย อ่า เดี๋ยวเรามาดู final กันอ่ะ โอเค
เนี่ยเดี๋ยวให้น้องแจมไปดู
ไหนน้องแจมไปดู
สีแดง แบบเดี๋ยวพี่เอาเอาเอาอันนี้ให้ดู
ให้สารพัดแดงเลยไงมันเงินก็แดง
อ่า อ๋อ อันนี้คือเราต้องไปเยี่ยมชมด้านนอก
มองก็แดง
โอ้โห พันอย่างนี้เลย มันนวลมาก
ให้ดูให้ก่อนเวลาโดนโดนแดดเนี่ย
อ่ะ อ่า อ่า โอเค สวย อ่า ตอนนี้จากสเปคเดิมที่เราว่ากันไว้เราก็ได้เปลี่ยนสีอย่างเดียวใช่ไหมพี่ปิ๊ก
ถูกต้องเลยสีภายนอกแล้วก็ภายใน
เปลี่ยนสีภายนอกแล้วก็เปลี่ยนสีภายในแค่นั้น
ใช่
ใช่ค่ะ
ต้องลดรา
เปลี่ยนรายละเอียด detail ภายใน
detail นิดหน่อย
ลดราคาหน่อยได้ไหม ใครสนใจก็ติดต่อได้ค่ะ ซื้อกับเซลปิ๊กแพงกว่าเดิม
จริงตอนแรกตอนแรกยังสองจิตสองใจว่าจะเอาเฟอร์ดีหรือจะเอาแม็กดีแต่มาเห็นนั่นสีนี้แล้วมันไม่เฟอร์ว่ะ
ต้องเฟอร์ใช่ไหมคะ
แต่จะดีกว่านี้ถ้าวันเกิดเนี่ยส่งของขวัญใหญ่ๆมาให้หน่อยนอกจากแก้วน้ำ
ถ้ามาก่อนวันเกิดได้ก็จะดี
วัน
ยี่สิบเอ็ดพฤศจิ
พฤศจิ
อ่า
รถอาจจะผลิตเสร็จตรงนั้นแต่ว่ามาไม่ทัน
ก็ให้ตั๋วไปรับที่อิตาลีก็ได้นะไม่เกี่ยง
อ่าวันนี้
วันนี้นี่เรา config อันนี้เรียกเรียบร้อยแล้วใช่ไหมพี่ปิ๊ก
เรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเราต้องทำอะไร
ก็เหลือ จ่ายตังค์
จ่ายตังค์เพิ่มอีกหกล้านบาทครับ
อ่ะ ที่วันนี้มานะคะ ก็เรามีงานด้วยค่ะ เราเอาตังค์มานะคะ จ่ายตังค์เพิ่มนะคะ นี่นะคะ เสียทรัพย์ค่ะ เสียทรัพย์ค่ะ เชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
ป๊า
ไม่ไม่
ตั้งใจทำงานหน่อยนะ มีรถใหม่แล้วเนี่ย ก็หัดตั้งใจทำงาน
ตก
วันๆก็เลิกช้อปปิ้ง
ตกลงนี่มึงเป็นลูกลูกมึงเป็นแม่กูเนี่ย
แล้วแล้วเลิกช้อปปิ้งไง ช้อปปิ้งของชิ้นใหญ่มาแล้วนะ เราตั้งใจทำงาน ไม่งั้นจะยึด
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I
เป็นไงป๊า
เดี๋ยว
วันนี้
ก็รอ
รออีกนานไหม
ก็
คุณพี่ปิ๊กคะ
ปีนี้
อีกนานไหมคะ
รถผลิตปีนี้ครับน้องแจมแล้วก็คาดว่า
ถ้าหนูไปเที่ยวอิตาลีนี่หนูเข้าไปดูได้ไหม
อาจจะได้อาจจะได้ต้องต้อง
เอาเหรอ
request ไปครับ
แต่แจมต้องจ่ายค่าตั๋วเอง <laughs> แต่เข้าโรงงานฟรี
น่าจะได้ใช่
อ่า เดี๋ยวชวนเพื่อนไปดีกว่า เพื่อนก็คนละคันเนาะ เดี๋ยวถ้าพี่ๆคนไหนนะคะ อยากดูพอดีเพื่อนสนิทแจมเนี่ย จองด้วยเหมือนกัน แต่คันนี้พิเศษไหมป้าของเพื่อน
ก็พิเศษดีเขาบอกว่าไป config ถึงโรงงานเลย
ก็จริงๆต้องได้ไป config ถึงโรงงานเพราะอะไรนะคะพี่ปิ๊กคันนี้
เขาทำ tailor-made
tailor-made ก็คือ
ก็เป็นเลือกแบบ
เลือกคือจะ detail การเลือกเนี่ยจะละเอียดกว่าคันนี้
รายละเอียดเยอะ detail เยอะ
แล้วก็จะแพงกว่า
คือเป็น custom เลย
แพงกว่าเยอะไหมคะพวกนี้
ก็ต้องมีเกือบห้าล้าน
อ๋อแพงกว่ารถของของคนปกติอีกประมาณห้าล้านนะคะ
เกือบเกือบใช่
ถ้าใครอยากดูคันนี้ config นะคะ คอมเมนต์กันที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปชมเขา config ด้วยค่ะ ยังไงวันนี้แจมกับป๊านะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครสนใจใช้บริการที่ TKF Racing ตอนนี้เรามีบริการเยอะมากนะคะ ก็เข้ามาใช้บริการได้เพราะว่า จ่ายตังค์จ่ายค่ารถ
เออ
โอเคค่ะ ก็ยังไงก็ฝากร้านด้วยนะคะ ที เค Racing ไงวันนี้แจมกับป๋าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I